สวัสดีครับ ผม kunawut simsiri นะครับ TDS 33665 สยามนิสสันทวีทรัพย์ สาขาสะพานใหม่ นะครับ กับ โปรเจกต์โครงการที่ว่าNISSAN Customer Promise นะครับ 4 คำมั่นสัญญาที่ให้มากกว่าที่คิดนะครับ กับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็นการที่ เราจะนำเสนอในส่วนของ ตัว option NISSAN Customer Promise เนี่ยให้กับลูกค้าที่มา ดูรถหรือ มารับรถนะครับ นิสสันเรา ในการที่จะ นำเสนอว่า ตรงนี้เนี่ย คำมั่นสัญญาที่นิสสันจะให้กับลูกค้านะครับ 4 อย่าง มีอะไรบ้างและลูกค้าจะได้รับตามนั้นจริงไหม นะครับก็คืออย่างคำมั่นแรกนะครับก็คือ ในส่วนของการ ประเมินค่าใช้จ่าย นะครับหมายถึงว่าถ้าลูกค้ามีการที่จะ ต้องเข้ามาซ่อมแซมนะครับทางศูนย์บริการเนี่ยก็จะประเมินออกมาก่อนแล้วก็ขออนุมัติกับลูกค้านะครับอันนี้คือคำมั่นสัญญาที่1นะครับมาสู่ในคำมั่นสัญญาที่2นะครับก็คือ รับประกันงานซ่อม1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับตรงนี้ นะครับ หมายถึงว่า เวลาที่ คุณได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการซ่อมเนี่ย นะครับทางศูนย์บริการจะมี option นี้ให้เขานะครับที่จะการรับประกันตรงนี้จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็มาในคำมั่นที่3นะครับก็คือ ถ้า รถ สมมุติว่าเข้ามาซ่อมแล้ว รถซ่อมไม่เสร็จ นะครับก็จะมีรถสำรองใช้ให้ นะครับหรือสั่งอะไหล่แล้วอะไหล่ไม่มี นะครับทางศูนย์บริการก็จะมีรถสำรองให้ใช้ นะครับแต่ตรงนี้จะไม่รวมในส่วนของที่ว่ารถไปประสบอุบัติเหตุมานะครับ ก็คืออันนั้นจะเป็นส่วนที่นอกเหนือออกไปนะครับแล้วมาสู่ option ที่4คำมั่นสัญญาที่4นะครับก็คือ บริการช่วยเหลือ24ชั่วโมง นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าที่ยังอยู่ใน การรับประกัน3ปีหรือ ลูกค้าที่เข้ารับบริการที่ศูนย์บริการหลังจากที่พ้น การรับประกันไปแล้วนะครับหมายถึงก็ยังเข้าต่อเนื่องอยู่ถ้ามีประวัติตรงนี้คุณก็จะได้การ ช่วยเหลือฉุกเฉินยืดยาวต่อไปอีกทุกๆ6เดือน6เดือน6เดือน นะครับตามที่ว่าคุณเข้าสู่บริการ นะครับนี่คือ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น นะครับคำมั่นสัญญาที่ นิสสันนะครับ นำมานำเสนอให้กับลูกค้าซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีคุณใบเฟิร์นมาช่วยในการ present ให้ด้วยนะครับ ก็จะแนะนำให้กับลูกค้าได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ